มี2สัญญาณที่จะบอกได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่ถูกต้องค่ะ สัญญาณที่2นะคะเขามีความลับเยอะมาก เขาไม่เคยบอกคุณเลยว่าวันนี้เขาไปไหน ไปเจอใคร ไปทำอะไร ในแต่ละวันไม่เคยแชร์รายละเอียดของเขาเลยว่าทำอะไรบ้าง สัญญาณที่1นะคะ เป็นสัญญาณที่ร้ายแรงมากเลย คือคุณจับได้ว่าเขาโกหกในเรื่องเล็กๆ เพราะว่าถ้าเขาโกหกในเรื่องเล็กๆเนี่ยมีโอกาสมากที่เขาจะโกหกคุณในเรื่องใหญ่ๆ ต้องเปิดเผยได้ทุกเรื่อง ต้องคุยกันได้ทุกเรื่อง ต้องคุยกันรู้เรื่องทุกเรื่องค่ะ อย่ายอมรับในสิ่งที่ไม่คู่ควรกับเราเด็ดขาด